112 บาท โอเค เฮ้ย โบนัสทุกคน
คลิปนี้มีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีนะคะ ง่ายมากๆให้ทุกคนกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์ และก็แชร์ลง Facebook ทั้งหมด 3 กลุ่มนะคะ หลังจากนั้นก็แคปหลักฐานทั้งหมดที่ทุกคนทำส่งมายังลิงก์ที่ฮันนี่แปะไว้ใต้คลิปนะคะ มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ คำเตือน คำเตือน ไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับฮันนี่ปั่นสล็อตอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฮันนี่ด้วยนะคะ วันนี้เราเริ่ม bet กันที่เท่าไหร่ดี 13 บาทละกัน หรือว่าไงดีอะ 10 บาทก่อนละกันอะ โอเคนะ เราจัด auto กับเทอร์โบไปเลยนะจ๊ะ 10 รอบ มา สวยพี่สวย ไม่ต่อไม่เป็นไร ประเดิมมารอบแรกสวยพอ <laughs> เฮ้ย อ้าว อย่าค้าง ขอร้อง 112 บาททุกคน เอ้ย เอาเรื่อง เอ้ย big win นะจ๊ะ โอเค 115 บาททุกคน สวย ฟาดมายับยับ วายจ๋า ไม่มีอะไร <laughs> เฮ้ย กดเองก็ได้ ฟันมาหน่อย องุ่น สวยครับ ก็มาดิ ก็มาดิครับ เพิ่มเบ็ดเลยนะ 15 บาท 13 บาทก่อนอะ สวย ฟันมัน เฮ้ย ไม่ต่อว่ะ ดีๆ ขอร้อง โบนัสมาเลยงั้นน่ะ เฮ้ย อย่าให้ต้องเต้ตะโกนได้ปะ เจ็บคอ เข้าก็เข้าสวยๆ ดีๆ แค่นี้แหละ โอ้โห ช็อตเดียว <laughs> โอ้โห โล่ สวยงามครับ องุ่นหน่อย นี่ โล่ก็ไม่โล่ทั้งหมด โอเค ให้อภัย สวยงาม <laughs> เป็นไบโพล่าแน่เลยทุกคน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอ่ะ ก็มาดิครับ ขอสวยๆได้ไหม ไหจ๋า เฮ้ย สวยๆอ่ะพี่เข้าใจเปล่า เออ ไหนี้ไม่ได้ ว่าแล้ว เออ ทหาร โอ้โห ทหารไม่ได้ มาทำไม มาแล้วไม่ได้ฮึ โอ้โห เสียใจอ่ะ เออ นี่ ย้อมใจหน่อยดิ มาแบบจุกๆ ย้อมใจหน่อยดิ เออ เอาวายมาเยอะๆอะ เต็มหน้าเลยอะ เออ เฮ้ย โบนัสทุกคน เอาแล้ว เฮ้ย มา มารอบนี้นะ ขอฟันโดนสิงโตแบบจุกๆนะ สวยๆ ดาบคู่มา ฟันมัน เมกะวินนะจ๊ะ 300 บาท เย้ <laughs> อย่าสะกิดกูนะ เออ เฮ้ย โล เสียใจอย่างสุดซึ้ง ขอฟันอีกรอบหนึ่งนะ เจ้าสิงโตเราคุยกันรู้เรื่องแล้วนะ ฟันมัน เออ สวยงามครับ <laughs> อย่าเพิ่งสะกิดนะแก เออ คูได้แต่อย่าสะกิด ฟันสวยๆ อีกรอบหนึ่ง หลบเหรอ หลบดีเหรอ เออ ดับคู่มาแม่ เออ อย่าหลบ สวยๆ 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 <laughs> เออ ก็มาดิครับ อย่าสะกิดนะ เออ อย่าสะกิด อย่าสะกิด โอ้โห ได้โล่ ไม่เป็นไรทุกคน ขอฟันอีกรอบหนึ่ง สิงโต สิงโตน้อย เออ โล่3อันจบกันเรา เออ เฮ้ย ทุกคน รอบนี้อ่ะ ฮันนี่ได้เยอะอ่ะ 735 บาททุกคน ฟันสิงโตโดนตั้งหลายรอบ เฮ้ย Amazing เอ้ย จริงอ่ะ เฮ้ย เมื่อกี้ทุนเท่าไหร่นะ 300 บาท ได้กำไรแล้วนะจ๊ะ 700 กรุบกริบนะทุกคน ได้มาจากโบนัสของเรานี่เอง โอเคนะคะทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ฮันนี่ด้วยนะคะ เฮ้ย จุกๆอ่ะ เออ จุบๆเลยโรม่าวันนี้นะ โอเค แล้วก็ฝากกิจกรรมแจกเครดิตฟรีด้วยนะคะ ก็แค่กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์ แชร์ลงเฟซ 3 แชร์นะทุกคน แล้วก็แคปหลักฐานส่งมายังลิงก์ที่ฮันนี่แปะไว้ใต้คลิปเนี่ยแหละ เออ ขอนิวยูทนะ คนที่ยังไม่เคยได้รับอะ โอเคปะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะ ฮันนี่ก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะ